เอ้ยถูกเป่าถูกเป่าโอ้ตาย โอ้ตาย เอาละครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาเล่น map หนีผีหัวโตใช่อันนี้มาต่อเป็น อี พี สองนะครับเราต้องรีบไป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  อ้าตาย โอ้โห เปิดมาก็ยากแล้ว ชึบวิ่ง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  มันเป่าลมอะไรกันเด็กเป่าลมแอมโกไกลๆกันเหรอ เฮ้ยถึงตรงนี้แล้ว โอ้ยอ่ะลื่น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 โอ้ลื่น ลื่นได้ไงเนี่ย ไปก่อน ไปก่อน ชึบเอา อ้าว ผมตกไปไหนอะ เอา แมปมันจะเยอะนะดูเลย หมดแล้วหมดลมยังโอเคหยุดก่อน หยุดลมหายใจ ปึ๊บโอ้ถึงแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยมันแตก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  เอออะไรเนี่ย มันมันทำมันตกน้ำเลย ง่ายๆเองเฮ้ยจะพาไปไหนเนี่ย น้ำแข็งมันลื่น เข้าใจว่าน้ำแข็งมันลื่นแต่ว่าอ่าโดดก่อน ถามจริงๆคือมันไม่มีนั่นหรออะไรนะสเปซสเปซสเปซ เฮ้ยทำไมมันตับอุ้ยจมูกมันน่ากลัวชะมัดเลย แต่มันใจเกเรแบบนี้เนี่ยผมก็กลัวนะ ทำไมมันไม่มีไอชาอา safe zone หรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
Safe zone
โอ้โหอะไรเนี่ย
จุด safe zone
อ้าว อ้าวตาย ถูกบอลอัดตายข้างล่างมีอะไรแล้วก็ไม่รู้ คิดว่าทางนี้ปลอดภัย อุ๊บอุ๊ยอุ๊บ ฮึบ ตามมา ฮึบอุ๊ยอย่า อย่าอย่าใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยถึงแล้ว โอ้ด่านนี้ยากชะมัดเลย อะไรเนี่ยทำไมมันมีหนูด้วย คิดว่าทางนี้ไปได้นะ มี นั่น ตรงๆง่ายๆเก็บเหรียญก่อน โอเคไปด่านต่อไปเลย ขั้นที่เก้า เฮ้ยลาวานี่นะ ขยับไปนี่ขยับไปนี่ขยับไปหน่อยเอ้ยมีผีด้วย ผี ผมแล้ว ผมไฟไหม้เลยไฟไหม้ที่ตูด จะหนีไปไหนเนี่ยโอ้ยผมถูกตายอีกแล้ว ปึ๊บ ผมคิด ปึ๊บโดดมันเชื่องช้า ปึ๊บโดด โดด มันไม่มี safe zone หรือไงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมชอบเรียกผิดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเห็นไหมผมไม่มันตกเลยกดโดดไม่ทัน เฮ้ยมีแค่จุดเดียวเหรอเนี่ย ใช่ถ้าเขาเขาแนะนำให้เขาไอ้ทำนั่นเยอะหน่อย spacebar หรือเปล่าใช่ที่เขาเรียกว่า spacebar ไหม โดด โดด โดดนี่มันหายไปทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยมีมีนั่นแหละ spacebar ใช่ไหมใครถ้าผมเรียกถูกก็บอกเลยนะ เดี๋ยวมันมัน หยุดหยุดลงลงหยุดหยุดลงลงเนี่ย ปึ๊บอืม โดดขึ้นโดดขึ้นเออผ่าน ด่านนี้คือด่านหิมาลัยแค่เดินตรงไปก็ถึงละโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรมันมีตัวนี้เนี่ย เอ้ยทำไมวุ่นวายจังเลยวุ่นวายมากๆมันทะลุไหม เฮ้ยถึงแล้ว ทำไมมันวุ่นวายแบบนี้โอ้ยเกิดอะไรกับโลกนี้โอ้ยวาร์ปไปด้วย ปึ๊บ โดดไปก่อนค่ะโดดไปก่อนโดดขึ้นดิก็ดิ ข้างหน้าน่าจะเป็น ปราสาทอีโมเกไกส์ เอาง่ายๆคือมันไม่มีไอ้นั่นเลย ชึบ มาแล้วมานะ ปึ๊บโอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว มีอะไรให้หลบเหรอ โอ้หลบก็ง่ายอยู่ ยืบ ยืบ เว้ยโดดไป รีบไปก่อนที่มันจะหายไป ปึ๊บ เฮ้ยโดดขึ้นโดดขึ้น ไม่ไม่ <laughs> ช่วยด้วย อืมตาย ไม่เป็นไรเอาใหม่ รอดูสิไม่รอเลย ปึ๊บ เอ้า ตาย ตายผมตาย ผมตาย โอเคโดดอีกรอบหนึ่ง ใช้สมาธิสมาธิวิริยะ สมาทะวะละยิ ออกมาแล้ว อึ๊บ คืออะไรเนี่ย โอ้ยยากจัง ไม่กล้าโดนตัวมันเลยฮึบอืม เอ๊ะข้างหน้าอะไรเนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ให้เดินไปเหรอ เดินไปดีกว่า เฮ้ย เอ้า ผมไปเดินมันอีกแล้วอ่ะ นั่นหนึ่งบนบนฟ้านี่นะ ให้เดินไปหรือไง เดินไปก็ได้ เอ๊ะ นี่มันก็ไม่รอดเหมือนเดิม อันนี้ดู เอ้ย มันยิงไปข้างบนทั้งหมดนี่นะ อันนี้ก็ได้ เออ ยังไวกว่าเลย ไปละ ไม่มีปืนฐานไหนใช้ได้แน่นอน เวทีสิบ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย ทำไมมันเร็วอย่างนี้ โลกเราเป็นไรไป นี่คือ เอส ซี พี กันแน่ ผมไม่อยากไม่อาจที่ตอบได้ ว่ามันคืออะไร และอันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้ย นี่ก็ไล่เหมือนกันเหรอ อะไรอะหัวนุบ นายไม่ควรเป็นนั่นเลย ชึบ เย่ ไม่ถึงอีก โอ้ อึ๊บ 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 เอ้ย ถึงแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ปึ๊บ รู้สึก รู้สึกงงมากเลย ไปอย่างเดียวไม่สน อ้า ตาย ผมตายกับคนหนึ่ง อุ๊บ อุ๊บ อืม อุ๊บ อืม อุ๊บ ต่อ ต่อ ไม่เป็นไร ยังมีความหวัง เอ้า ผมโดนอะไรอ่ะ ผม ผมโดนปล่อยสกิลอะ ตรงนี้เลยยากที่สุดแล้วล่ะ อึ๊บ มัน ผ่าน ฮะ มันคืออะไร เออมังกุส ผมตาย ชึบ อ้าว ผมเลยอีกแล้ว เลยตลอด นั่น เลยตลอดเลย ผ่าน เซฟสิ เออ จุ๊บ จุ๊บ โดด เออ เพื่อนไหนเพื่อนไม่ผ่านเหรอ อ๋อ ตรงนี้ เอา เอา บัก บัก ฮึบ ฮึบ เอียวเมมังเกส อึบ อ้อม เอาชีมากายเกือบถึง เกือบถึง อึบ อ้าวเลย เอ้ย ไม่ถึงอีก ทำไมด่านนี้มันค่อนข้างยากจริงๆ ฮึบ อ่ะ เปลี่ยนมุมมองก่อน มาแล้ว มุมมองแบบ มุมมองบุคคลคนที่หนึ่งใช่ไหม ผมเรียกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ปุ๊บ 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 โอ้ย ผ่านแล้ว กับมุมมอง มุมมองเดิม เฮ้ย เมฆเหรอ เอ้า เมฆมันดันผมเหรอ เดี๋ยวผมโดดกากเอง ฮึบ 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 อืม อะไรเนี่ย ตัวยักษ์ ตัวยักษ์ ตัวยักษ์ไม่ขยับ ตัวยักษ์ไม่ทำงาน เก็บเงินเย้ ข้าม เย้ อ้าว สู้กับบอสเหรอเนี่ย ว้าว ว้าว บอสนี่นะ โอ้ บอสอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลย โอ้ โอ้โห รีบปืนนี่นะไปซื้อดีกว่า โอเค ว้าวสู้จังเลย เอาละครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย